เดี๋ยวทำคลิป 5 นาทีนะฮะ วันนี้เดี๋ยวจะไปโคราชกับคุณบัว แล้วก็เอารถไปเข้าศูนย์ เดี๋ยวมาทางนี้เลยลูก เดี๋ยวให้แม่ถ่ายดีกว่า
แม่
ให้แม่ถ่าย เดี๋ยวเดินมาทางนี้ เอารถไปเข้าศูนย์ แล้วก็จะทำคลิปหน่อยหนึ่งว่า คนที่ฟุ้งซ่านในการอยากสอนธรรมะนะฮะ พวกนี้มันหลงอยู่ในความคิด ความรู้ความจำ งั้นเดินไปดิ แล้วก็อยากจะบอกอยากจะสอนเขาฟุ้งซ่านไม่รู้ว่าตัวเองอะหลงรู้ หลงอยู่ในความคิดนั่นแหละ หลงอยู่ในความคิดความจำแต่ไม่เห็นหรอกไม่ได้ออกมาเห็นจริงๆ อย่างเก่งก็ทำสมาธิอยู่กับลมหายใจนะฮะ แล้วก็เข้าใจว่าตัวเองรู้จริง เห็นจริง แม่งหลงทั้งนั้นแหละ ผมจะบอก หลงแล้วก็อยากสอนธรรมะ ฟุ้งซ่าน รู้อยู่ในความคิดวังวนของความคิดน่ะ ตัวเองยังไม่รู้เลย ยังไม่ได้หลุดออกจากระบบอะไรเลย ยังหลงวนอยู่นะ ทั้งคิดเดี๋ยวคิดเดี๋ยวรู้ เดี๋ยวก็หลงอยู่นั่นน่ะ ก็เลยกลายเป็นอยากจะสอนฟุ้งซ่านเต็มไปหมดอ่ะบนโลกใบนี้นะฮะ แล้วก็คิดว่าตัวเองอ่ะรู้จริงๆ ไอ้พวกออกไปจากผมเหมือนกัน เนี่ย ถ้ามันรู้จริงๆ มันเข้าใจจริงๆ มันหลุดพ้นออกจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์จริงๆเนี่ย หลุดออกจากพลิกออกมาจากวังวนของความคิดความจำความรู้สึกของอารมณ์นั่นนะคุณจะเห็นเลยว่า แม่งไม่รู้จะไปบอกเขายังไงจะไปสอนยังไง มันหมดคำพูดคำอธิบาย แต่สิ่งที่อ.อิสระเอามาพูดมาอธิบายนี่คือผมตรัสรู้ธรรมผมเห็นระบบอวิชชาทั้งหมดเลย ก็พามาดึงคนออกจากระบบนั้น แล้วก็เห็นว่าเนี่ยเห็นไหมมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ ดับไปยังไงนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่การที่เราจะไปคิดว่าโอ้ทุกคนก็รู้ได้ธรรมะต้องสำรวมวาจาต้องพูดจาดีๆอันนั้นน่ะตัวตนมึงเลย อัตตาตัวตน แล้วก็หลงเชื่อหลงยึดมั่นถือมั่นเป็นจริงเป็นจังนะฮะนี่แหละคนมันจะหลงกันอยู่หลงกันอยู่ยังไม่เสร็จแล้วหมา หลงสรรเสริญกันว่านี่รู้จริงๆนะจริงไม่ได้รู้อะไรเลยกี่นาทีแล้วเนี่ย
2 ครึ่ง
ไม่ได้รู้อะไรจริงๆ ก็เดี๋ยวต้องมาเจอผมอะทุกคนถ้าอยากหลุดพ้นออกจากระบบนี้นะต้องมาหาผมอย่างเดียวแล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณเชื่อคุณปฏิบัติมาทั้งชีวิตนะแม่งไม่ใช่เว้ยมันหลงหมดเลยมันไม่ใช่ความจริงไม่ใช่สิ่งที่คุณ คุณเดินตามอ่ะที่ว่าศาสนาที่คุณเดินตามน่ะนะฮะ มันไม่ใช่ศาสนาแบบ ของพุทธจริงๆ คือมันเป็นศาสนาของพราหมณ์ ฤาษีโยคีความรู้ทั้งหลายไม่สามารถทำให้เราหลุดพ้นหรือพ้นทุกข์ได้เพราะมันเป็นความรู้ที่มันหลงอยู่นะฮะ ถ้าอยากหมดหลงอยากเห็นตัวเองอย่างชัดเจนโดยไม่ต้องปฏิบัติอะไรเลยเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเกิดญาณชนิดหนึ่งก็เรียกว่าอาสวัคยญาณตัวเนี้ย มาเห็นมา ยืนเดินนอนนั่งมันจะเห็นตัวเองโดยธรรมชาติมันเห็นข้างในอ่ะเราก็ทำใช้ชีวิตไปยังมีสิ่งหนึ่งที่มองเห็นที่มันอยู่เหนือ ร่างกายเนี่ยมันก็ทำงานของมันไป เขาเรียกว่าขันธ์ห้า นะฮะไอ้ญาณตัวนี้เนี่ยมันสอนกันไม่ได้มันจะต้องเกิดขึ้นมาเองเพราะมันเป็นญาณ ที่พระเจ้าท่านสอนว่าพุทธะที่มันบริสุทธิ์อยู่แล้ว เมื่อไหร่เธอคิดเธอพิจารณาเธอก็ทำมันขึ้นมานั่นคือ มโนวิญญาณมันไม่ใช่ญาณที่จะทำลายมโนความ หลงยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนหรืออัตตานั่นน่ะมันไม่สามารถทำลายวงจรตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นญาณตัวเนี้ยถึงสอนกันไม่ได้ผู้ที่ตรัสรู้อย่างเช่นพุทธเจ้าหรืออาจารย์วิทย์เท่านั้นที่จะมาชี้เส้นทางแห่งการหลุดพ้นนี้ได้นะฮะไม่งั้นก็หลงกันหมดเลยเห็นไหมนี่ ตา นี่ไงเนี่ยมันหลงมาเกิดเนี่ย หลงเนี่ยแปรงฟันดีๆด้วยลูก โอเคก็กี่นาทีแล้วไง เดี๋ยวผมจะไปโคราชแล้วพรุ่งนี้ผมกลับเดี๋ยวก็มา เมื่อวานนี้ชี้ให้พระท่านเห็นแล้ว แล้วก็เหลือแค่ป้า มาจากเชียงใหม่ ก็ใครต้องการหลุดพ้นออกจากตรงนี้ก็มาปลดล็อกเปิดดวงปัญญาซะแล้วคุณจะเห็นความจริงเบอร์โทรของผมก็ 0983418644 อ.อิสระหรืออาจารย์วิทย์ส่วนเบอร์โทรของคุณบัวก็ 092 416ไหม416
6797
6797โอเคครับสาธุครับสวัสดีครับ